BLACKPINK ปิดฉาก Deadline World Tour ที่ Tokyo Dome อย่างยิ่งใหญ่ 3 วันโซเอาสุดเหนียวแน่น เมื่อวันที่ 16-18 มกราคม 2026 ที่ผ่านมา BLACKPINK ได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญอีกครั้ง ด้วยการแสดงคอนเสิร์ต Deadline World Tour 3 วันติดต่อกันที่ Tokyo Dome สนามกีฬาในตำนานของญี่ปุ่น ซึ่งขายบัตรหมดเกลี้ยงทั้ง 3 วัน คาดว่ามีผู้ชมรวมกันมากกว่า 150,000 คนเลยทีเดียว นี่ถือเป็นครั้งแรกของเกิร์ลกรุ๊ปที่สามารถโซเอา Tokyo Dome 3 วันติดต่อกัน แบบไม่มีสมาชิกเชื้อสายญี่ปุ่นเลย ทำให้ BLINK ทั่วโลกต่างยกย่องว่า BLACKPINK ยังคงเป็นราชินีแห่งเวทีอย่างแท้จริง แม้จะเว้นช่วงคอนเสิร์ตใหญ่มาหลายปี หลังจาก Born Pink Tour บรรยากาศทั้ง 3 วันเต็มไปด้วยพลังงานสุดระเบิด เพลงเปิดตัวสุดเร้าใจอย่าง Kill This Love Pink Venom Pretty Savage และ Ddu-Du Ddu-Du ทำให้ Tokyo Dome สั่นสะเทือน stage เดี่ยวของแต่ละสมาชิกก็ได้รับเสียงกรี๊ดอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะโรเซ่ที่โชว์พลังเสียงสูงใสสะกดใจแฟนๆ ด้วยเพลงอย่าง Two Years และ Toxic Till the End บวกกับโมเมนต์กินโตเกียวบานาน่าน่ารักน่ารักบนเวที จีซูพูดภาษาญี่ปุ่นได้น่ารักมาก จนแฟนๆ กรี๊ดกันทั้งฮอลล์ เจนนี่ ลิซ่า และโรเซ่ ต่างสลับกันพูดคุยกับแฟนๆ อย่างอบอุ่น มีโมเมนต์หัวเราะและน้ำตาด้วยกันตลอดทั้ง 3 วัน ไฮไลท์ที่หลายคนพูดถึงมากที่สุด คือช่วงปิดท้ายวันที่ 18 มกราคม 2026 หรือ Day 3 ซึ่งเป็นการแสดงวันสุดท้ายของช่วง Tokyo Dome โรเซ่พูดคำว่า มาตาเนะ แปลว่าเจอกันใหม่นะ ด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยความหวัง ทำให้ BLINK หลายคนน้ำตาซึม เพราะรู้สึกเหมือนเป็นคำสัญญาว่าจะกลับมาเจอกันอีกแน่นอน ไม่ใช่การบอกลาถาวร หลังจบการแสดง Tokyo Dome ทางการ BLACKPINK และ YG ยังออกมาขอบคุณ BLINK ผ่านโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการ โดยระบุว่าทัวร์ Deadline จะดำเนินต่อไปจนถึงวันที่ 26 มกราคม 2026 ที่ไคตักสเตเดียมฮ่องกง ซึ่งเป็นวันปิดทัวร์อย่างเป็นทางการ อีกไม่กี่วันข้างหน้าก็ใกล้ถึงช่วงปล่อยอัลบั้ม Deadline คาดการ 27 กุมภาพันธ์ 2026 แล้ว แฟนๆ ต่างตั้งตารอว่า BLACKPINK จะพาเรากลับมาพบกันอีกอีกครั้งในอนาคต ครั้งนี้ Tokyo Dome ไม่ใช่แค่คอนเสิร์ต แต่เป็นการยืนยันอีกครั้งว่า BLACKPINK ยังคงเป็นตำนานที่โลกยังรอคอยเสมอ